สวัสดีครับ ผมมานพเผือกหลวงครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรครับ มีความยินดีที่จะได้หนุนใจ กับบรรดาเพื่อนผู้รับใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่บุกเบิกงานใหม่ ผมเอง อยู่ที่อำเภอละแม สิบเจ็ด ปี เริ่มต้นจากเช่าห้องแถว มาทำการบุกเบิกที่นี่ ปีนี้คริสตจักรมีอายุ สิบเจ็ด ปี อยากจะหนุนใจเป็นพิเศษสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ที่จะบุกเบิกงานใหม่ และงานใหม่ไม่ง่ายเลยครับ สำหรับผู้รับใช้ที่ไม่อึดพอ ผมอยากจะหนุนใจให้ท่านไปเป็นผู้ช่วยศิษยาบาล หนุนใจให้ท่านไปอยู่คริสตจักรที่มีสมาชิกอยู่แล้ว แต่เขาขาดผู้นำขาดผู้เลี้ยง ง่ายกว่ากันเยอะครับ นั่นหมายความว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกท่านให้บุกเบิก อย่าทำเลยครับ เพราะไม่ง่าย มันต้องใช้ทั้งความอึด มันต้องใช้ทั้งความเชื่อ และทั้งบริหารจัดการหลายอย่าง แต่ผมเองขอบคุณพระเจ้าสำหรับ สิบเจ็ด ปี ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดนำผมมาที่อำเภอละแมแห่งนี้ ผมอยากจะหนุนใจสำหรับเพื่อนผู้รับใช้ที่กำลังท้อแท้ท้อถอย หรือกำลังจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว จะปลดระวางสำหรับ อำเภอหรือสถานที่หรือห้องประชุมหรือห้องแถวที่ท่านกำลังบุกเบิกอยู่ เวลานี้ผมมีพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมโรม บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบหกและสิบเจ็ดหนุนใจท่านทั้งหลายครับ พระคำของพระเจ้าได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องของข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าได้สำแดงออก โดยเริ่มต้นก็ความเชื่อ สุดท้ายก็ความเชื่อ ตามพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่า คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ พี่น้องครับ การบุกเบิกเป็นงานที่ยากลำบาก ผมบอกแล้วว่าไม่ง่ายเลยสำหรับการที่จะทำงานใหม่ไปในแผ่นดินใหม่ที่ดินใหม่ แต่ในวันนี้ ขอหนุนใจเราจากพระวจนะของพระเจ้าตรงนี้ โรมบทที่หนึ่งข้อสิบหก สิบเจ็ด ในการที่เราจะประกาศและบุกเบิกเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าในที่ใหม่นั้น อยากจะหนุนใจเราจากถ้อยคำของอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ แน่นอนพี่น้องก็ไม่ละอายอยู่แล้วจึง แน่ใจในการที่จะบุกเบิกในที่ใหม่ แต่หลักของการบุกเบิกในที่ใหม่นั้นจะทำให้เราทั้งหลายสามารถ อดทนอยู่ได้และจะงานจะเกิดไม่เกิด ไม่ได้ดูกันที่สามเดือนเจ็ดเดือนต้องดูกันที่สามปีเจ็ดปี เราถึงจะเห็น งานเหล่านั้น มันเกิดผล สิ่งที่ ผมใช้เป็นหลักในการบุกเบิกคริสตจักรในที่ใหม่ ก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่นี่ บอกเราสามประการ ประการแรกก็คือว่า ในการที่เราจะประกาศแผ่นดินของพระเจ้าในที่ใหม่บุกเบิกใหม่หนึ่งเราต้อง อาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์บอกว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดช ฉะนั้นเราต้องอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า เราเป็นคนไม่มีฤทธิเดชนะครับ เราเป็นคนที่เพียงแต่มีความรู้มีความเข้าใจระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ฉะนั้นงานงานฝ่ายวิญญาณเป็นงานที่ต้องอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า ฉะนั้นเราจะต้องอาศัยฤทธิเดชของข่าวประเสริฐฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่เราจะบุกเบิกคริสตจักรใหม่ และอย่างที่สอง ที่นี่บอกเราอีกว่าเพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมของพระเจ้าได้สำแดงออก ฉะนั้นประการที่สองก็คือว่าเราจะสามารถ เกิดผลในที่ใหม่ในการประกาศข่าวประเสริฐต้องอาศัยชีวิตที่มีความชอบธรรมด้วย นอกจากที่เรา มีความรู้ความเข้าใจรับเชื่อพระเยซูพระองค์ชำระเราให้เราเป็นคนชอบธรรมแล้วก็จริงแต่ชีวิตประจำวันเราต้องมีความชอบธรรมด้วย ถ้าเราไม่มีความชอบธรรมเราไม่สามารถที่จะเกิดผลในข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้เพราะว่าคนของพระเจ้าต้องมีความสะอาดและความชอบธรรม ฉะนั้น เราจะต้องรักษาชีวิตของเราและเราจะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ว่าความชอบธรรมเท่านั้นที่พระองค์ทรงรับรอง ถ้าเรามีความชอบธรรม ถึงแม้เราจะไม่สามารถ มีความ เข้าใจหรือ เก่งขนาดไหนก็ตามถ้าเรามีความชอบธรรมพระเจ้าสามารถที่จะอวยพรเราได้ ประการสุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่า คนชอบธรรมนั้นได้สำแดงออกโดยเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อหมายความว่าการประกาศข่าวประเสริฐการบุกเบิกในที่ใหม่นอกจากอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้าอาศัยความชอบธรรมแล้วต้องอาศัยความเชื่อที่มีในพระเจ้าด้วย ความเชื่อคือสิ่งที่ยัง ไม่มีให้กับเรายังมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าเรามีความเชื่อลึกๆว่าการมาบุกเบิกในที่ใหม่การประกาศข่าวประเสริฐในที่แห่งนี้พระเจ้าจะสามารถทำให้เราเกิดผลได้ฉะนั้นเราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐโดยอาศัยความเชื่อด้วย ดังนั้นนี่คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมาก ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพร นะครับ อาศัยฤทธิเดชอาศัยความชอบธรรมและต้องอาศัยความเชื่อด้วยขอพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลในที่ของท่านครับ